น้องชายสวัสดีครับทั้งคู่สวัสดีครับ มุมแดงแนะนำตัวหน่อยครับ
เพชรรุ่งเรืองสายตรงปราจีนครับ
ครับ ส่วนน้ำเงิน
หนึ่งอุบล อ.อัจฉริยะครับ
อ่าถามเพชรรุ่งเรืองก่อน เคยเจอกันไหม
ไม่เคยครับ
ไม่เคยชกกันเลยตอนเด็กก็ไม่เคยเจอนะ
ครับ
แล้วเพชรรุ่งเรืองเนี่ยซ้อมมากี่วัน
ก็เป็นเดือนครับไฟต์นี้
อยู่ที่ค่าย
สจารวนครับ
อ่า ก็อยู่กับพี่แชมป์นะ ผลงานหลังๆเป็นไงบ้าง
ก็แพ้โยธินครับ
แพ้โยธินมวย
ครับ
RWS ใช่ไหมวันนั้นกี่ยก
ใช่ครับ ห้ายกครับ
อ๋อ นัดชิงห้ายกนะครับ วันนั้นแพ้ลูกอะไร
แพ้ลูกเขาพี่เขาครับ
หรือ เออเก๋าแล้วพี่เขาแข็งแรงมากเลยนะ
ครับ
นะครับ แล้ววันนี้วางแผนไว้ยังไงเจอกับสุดยอดฝีมืออีกคนหนึ่งหนึ่งอุบล
ก็ตามเกมตามสไตล์เราครับเดิน
เราชนอยู่แล้วอ่าเดินปั้มเดินตีอ่าท่านสจโต้งว่าไงบ้าง
ครับ
ได้คุยอะไรกับพี่แชมป์แล้วก็เราไหม
ยังยังครับ ก็ยังไม่คุยเลยครับ ก็น่าจะมี
เปลี่ยนสีเสื้อมาเป็นไฟต์แรกปะ
ไม่ครับหลายไฟต์แล้วครับ
อ๋อหลายไฟต์แล้ว แต่ว่ายังไม่ค่อยได้ต่อยห้ายกเลยมั้งไปต่อยมวยรอบเนาะ
ครับ ครับ
นะครับ มั่นใจไหม
มั่นใจครับ
น้ำหนักมาสอบยัง
ยังไม่สอบเลยครับ
ครับ คิดว่าเกินเท่าไหร่
ประมาณปอนด์หนึ่ง
ทำมันประมาณปอนด์นึงกำลังดีนะ
ครับ
วันนี้ต่อยเท่าไหร่
ครับ ร้อยสามสิบครับ
โอเคเลย
ครับ
นะครับ อ่าฝากแฟนมวยนิดนึง
ก็ฝากเป็นกำลังใจให้ด้วยครับวันนี้เต็มที่แน่นอนครับผม
ครับ โอเค แป๊บเดียวพี่ หนึ่งบนเป็นไง ซ้อมมา
ซ้อมมาเดือนกว่าครับผม
ทุกอย่างพร้อมหมด
ครับ
ซ้อมอยู่ค่าย
ดีเลยครับ
ครับ แล้วก็น้ำหนักมาเท่าไหร่
ยังไม่ได้สอบเลยครับ
คิดว่าเกินเท่าไหร่
ประมาณจุดหนึ่งจุดสองเลยครับ
ผลงานล่าสุด
ชนะพี่สองคมมาครับ
ครับ แล้วก็ซ้อมต่อทันทีเลยนะเพราะว่าวันนี้รายการใหญ่
ครับ ครับ
นะครับ วันนี้วางแผนไว้ยังไง
เรื่อยๆครับ
อ่า
รอดูบนเวทีครับ
มีฝีมือครบเครื่อง
ครับ
อาชีพลงนะเท่าไหร่ครับ
จากลูกพี่ห้าหมื่นครับ
อ๋ออ่าฝากแฟนมวยหน่อย
ก็ฝากเป็นกำลังใจด้วยครับ สู้เต็มที่ครับผม ขอบคุณครับ
ครับ อ่า นี่เป็นคู่ฮอต ไม่เคยเจอกันมาก่อน เพชรรุ่งเรืองกับหนึ่งอุบลครับ โอเค ไปเปลี่ยนกางเกง.